มือของเราเคยว่างเปล่า จนเมื่อกระทั่งเราหยิบบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาถือเอาไว้ มือเราไม่ว่างเปล่าแล้ว เรามีความสุขกับของในมือ จนกระทั่งวันหนึ่ง สิ่งสิ่งนั้นหลุดจากมือหายไป มือเราว่างเปล่าอีกครั้ง แล้วทำไมเราต้องเสียใจ ของที่เราไม่เคยมี เมื่อมีแล้วกลับไปไม่มีเหมือนเดิม เราเสียใจทำไม สิ่งเหล่านี้เป็นสัจธรรม สอนให้รู้ว่า ไม่มีอะไรเลยเป็นของเราสักอย่างเดียว สิ่งที่เรามีอยู่ก็เป็นเพียงแค่ของชั่วคราว ที่เราหลงยึดติดคิดไปว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นของเรา แต่เมื่อถึงเวลาเราก็จะเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรายึดถือเอาไว้ ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวเป็นของเราอย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจสัจธรรมเราก็สามารถปล่อยวางได้จิตก็เบาสบาย